รีวิวใช้จริง วิทยุโซล่าเซลล์ MRP รุ่น MP2206 BTS นะครับ อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นวิทยุที่สามารถใช้พลังงานของโซล่าเซลล์ ตรงนี้นะครับ แทนพลังงานของถ่าน ซึ่งในตัวเครื่องก็จะมีถ่านอยู่แล้วด้วยนะ จริงๆก็จะมีถ่านอยู่แล้วด้วยแหละ นี่ตรงนี้ ซึ่งการชาร์จของถ่านตัวนี้สามารถชาร์จได้ทั้งกับช่องเสียบชาร์จตรงนี้กับไฟฟ้าปกติ แล้วก็ตอนที่เรานำออกไปใช้ข้างนอกถ่านเริ่มอ่อนถ่านเริ่มหมด เราก็สามารถ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ช่วยชาร์จพลังงานเข้าถ่านเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เราออกไปใช้ข้างนอกทำนาทำสวน หรือสถานที่ไกลๆ ไม่มีที่เสียบชาร์จเนี่ยก็เหมาะมาก ตัวนี้ฟังอะไรได้บ้าง ก็จะฟังได้ทั้ง FM AM แล้วก็สามารถฟังต่อบลูทูธฟัง MP3 ได้ด้วย นี่เขาจะมีช่องเสียบ USB หรือ TF card ในการฟัง ไฟล์ต่างๆที่เราต้องการ พอเสียบโหมดนั้นก็จะฟัง ด้วยการกดเลื่อนเดินหน้าถอยหลังตรงนี้ได้ หรือกด pause หรือกดฟังซ้ำไฟล์เดิมได้นะครับ รูปลักษณ์ก็ดีไซน์ก็สวยงามนะ มีความเรียบเป็นสีดำล้วนเลย ปกติจะมีสีแดงอีกสีหนึ่งด้วยนะแล้วก็จะมีเครื่องหมายมอก.ด้วยนะครับ ด้านข้างตรงนี้ มีไฟฉาย ในตัวอีกนี่เปิดได้ด้วยครับเปิดปุ่มแดงตรงนี้ นี่ ตรงนี้เป็นปุ่มปรับ หาคลื่นนะครับ หาคลื่น สังเกตว่าตารางคลื่นตรงนี้เขาจะใช้ร่วมกันระหว่าง FM AM อยู่ตรงนี้ แล้วก็ SW SW คือ soft wave นะครับ สมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันแล้ว พวกคลื่นสั้นในการส่งข่าว ที่เป็นลักษณะการส่งไปทั่วโลกเนี่ย นะปกติเราใช้ FM AM นั่นแหละ หาคลื่นตรงนี้ อยู่ที่ว่าหมวดหมู่ในการที่เราปรับฟังก์ชันเป็น FM หรือ AM หรือเป็น SW นะ แต่ก็ใช้การเลื่อนเดียวกัน เพิ่มลดเสียงตรงนี้ ตรงนี้เสียบหูฟังนะครับ รูตรงนี้ ฟังก์ชันครบนะ รายละเอียดเยอะ นี่ แล้วก็ตัวแผงโซลาร์เซลล์ ด้านหลังตรงนี้นะฮะ สามารถเปิดมาเพื่อรับแสงให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่ว่าปกติปิดไว้อย่างนี้เขาก็รับได้อยู่แล้ว สังเกตว่าตัวนี้จะมีไฟแดงๆขึ้นคำว่าชาร์จ เห็นไหม เพราะว่ามันชาร์จอยู่ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์ทำงานตลอดเวลามีแสง แม้อยู่ในห้องแสงน้อยเขาก็รับแสงอยู่ เราลองปิด แล้วปิดแผงโซลาร์เซลล์ไฟดับไปแล้วนะครับ เห็นไหม เปิด ก็คือชาร์จตลอดเวลานะ ถ้าเกิดว่าตรงไหนมีแสง ตรงนี้ก็จะมีเสาอากาศในการดึงเข้ามา ดึงขึ้นมานะครับ เพื่อรับคลื่นให้ชัดเจนขึ้น ความชัดเจนของคลื่นก็อยู่ที่พื้นที่ที่ลูกค้าอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวลองเปิดดิ เอาเป็น FM ก่อน
Bluetooth mode.
อ๋ออันนี้มันบลูทูธ เอา FM โอ้เสียงดังมากนะ อันนี้เปิดนิดเดียวเองนะ อันนี้ FM
เหมือนยืนคนละมุมเหมือนเดินคนละทางเรานั้นคิดกันไปคนละอย่าง
ชัดนะ ชัดเลย
คนที่ไม่รู้จัก
เราลองเปลี่ยนคลื่น ตอนเปลี่ยนอาจจะต้องขยับเบาๆหน่อย เพราะว่าคลื่นมันค่อนข้างจะอัดไว้แบบละเอียด นี่ก็ชัด อย่างที่บอกความชัดตรงนี้ก็อยู่ที่พื้นที่ที่ลูกค้าอยู่ด้วย
1 นาทีนะ1 นาทีทำเอาน้ำตาฉันไหลเป็น
อาจจะลองเปลี่ยนเป็น AM บ้าง ก็แค่เลื่อนไปอีกช่องหนึ่ง
เข้าไปในก้านและข้อต่อของโซ่
สาย ช่องตรงนี้เขาก็จะมีร่องเล็กๆเนี่ยให้ตรงกับ
เพื่อหล่อลื่นและเกิดเป็นฟิล์มเหนียวเคลือบผิว และยึดเกาะส่วนที่เคลื่อนที่ได้ดี
เส้นด้านล่างเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ว่ากำลังเปิดโหมดนี้อยู่
โดยไม่ถูกเหวี่ยงออก สามารถป้องกันและช่วยยืดอายุของการใช้งานของโซ่รถจักรยานยนต์
AM ก็ยังชัดอยู่ ชัดนะ มันก็อยู่ที่คลื่นด้วยแหละเนาะว่าตรงนั้นรับคลื่นอะไรได้บ้าง
8 8 และเบอร์ที่
นี่ก็ต้องลองหากันดู
ต่อมาเพิ่มโปรโมชั่นเพื่อขายสินค้าอื่นๆอีก เมื่อผู้เสียหาย
สถาบันพระปกเกล้านั้นระบุ
กิจกรรมทั้งหลายที่เมื่อสมัยก่อนมี ทีนี้เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ส่วนที่เป็นคลื่น Soft Wave SW นี่ผมว่าสมัยนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ กรณีที่อยู่ในป่าหรือต้องการการสื่อสารที่แบบทางไกล เขาจะใช้สมัยสงครามนะ สมัยนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ นี่คือการใช้งานคร่าวๆ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็มีหลายหมวดหมู่หลายฟังก์ชันที่แบบผมว่าครบถ้วน บลูทูธก็ได้ อันนี้โหด แล้วก็ตัวแผงโซลาร์เซลล์เป็นแผงแบบ เล็กเนาะ เขาเรียกแผงแบบเล็ก มันน่าจะ 3.7 โวลต์นะ มันไม่ได้ พลังงานในการชาร์จเยอะขนาดนั้น แล้วก็จะมีตัวเสาอากาศ นี่ กรณีที่เรา ออกไปข้างนอก เราสามารถวาง เอ๊ะ เดี๋ยวลองไปตรงแดดซิ ยกไปตรงแดดซิ เราสามารถเปิดฟัง แล้วเราก็วางตรงแดดไปด้วยเลยนะ เราก็เปิดฟังอะไรของเราไป แล้วก็วางตรงแดดไปด้วยเลย อย่างนี้ นี่ง่ายขึ้นมาได้นะ นี่ ให้มันรับกับแสง ให้มันรับกับแสงมากขึ้น เราก็จะฟังไป ตัวถ่าน ก็จะถูกชาร์จไปด้วยนะครับ ก็จะถูกชาร์จเติมเต็มเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นมันก็แทบจะไม่หมด <laughs> แทบจะไม่หมด เพราะถ้าเกิดว่าเราใช้ถ่านเยอะมันจะหมดไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วมันก็จะหมดเกลี้ยงเลย ซึ่งเรามาชาร์จตรงนั้นนะอาจจะต้องใช้เวลานะครับ ถ้าเกิดเราชาร์จไปด้วยฟังไปด้วยอย่างนี้ก็ มันก็จะเติมไปเรื่อยๆผมว่าทั้งวันนะคือถ้าอยู่ข้างนอกแล้วก็ฟังเพลงฟังอะไรของเราไปนะครับ หรือกรณีที่เรา เสียบอะไรฟังตรงเนี้ย ก็ต่อเนื่องยาวๆเลยเดี๋ยวผมลองเอามาเสียบนะสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง ไม่อยากตัดคลิป ลองเอาเพลงมาเสียบฟัง เพลงมาเสียบฟังตรงช่อง TF card เฮ้ยผมใส่ถูกฝั่งป่ะ เอาใหม่ดิ เมื่อกี้ถูกแล้วต้องฝั่งนี้ จริงๆถ้าเกิดเสียบไอตัว USB มันจะง่ายอยู่นะ ผมมีตัว TF card ตัวนี้ เสียบไปแล้วแล้วก็ลองเปลี่ยนโหมดเป็น MP3 สิ
Play by TF card.
เสียงดี เสียงดี
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ
เพิ่มเสียง เสียงโคตรดีอ่ะคือลำโพงมันไม่แตกเลยเนี่ยมันนุ่มเลยอ่ะ
ประก วดเทพีสวนแตงดาวรุ่ง ภาพเจ้ามา
เสียงดีมาก
ไปรักใคร ช้ำใจ
ชัดมากอาจจะเพราะว่าเป็น เสียงจากไฟล์ต้นฉบับด้วยแหละมันก็เลยยิ่งชัดไปใหญ่นะ ก็ถือว่า เป็นวิทยุที่ครบเครื่องนะครับในการจะฟังสิ่งต่างๆ เครื่องเดียวจบ ฟังได้นานพกติดตัวไปเครื่องเดียวฟังได้ทั้งวันนะ เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบฟังวิทยุเพลินๆระหว่างทำงานสวนทำงานบ้าน ทำงานข้างนอกบ้าน หรือพกไป แคมปิ้งก็เหมาะนะบางทีมันจะไปแบบเสียบชาร์จเสียบอะไรบ่อยๆก็หาที่ยากนะครับ อันนี้เหมาะ มันไม่ใหญ่นะ น้ำหนักก็ประมาณผมว่าน่าจะประมาณสัก ประมาณ3ขีด ไม่ได้เบามากไม่ได้เบามากเหมือนที่ทั่วไปเพราะอาจจะหนักตรงแผงโซลาร์เซลล์เพิ่มมาด้วยแต่ก็ยัง ถือว่าไม่ได้หนักอ่ะไม่ได้หนักขนาดนั้น เหมาะมากแล้วฟังคลื่นฟังอะไรก็ชัดเจนนะครับ ชัดเจนฟัง MP3 ได้ต่อบลูทูธก็ได้นะครับ จริงๆผมอยากต่อให้ดูแต่ว่าผมใช้เครื่องโทรศัพท์ในการถ่ายอยู่ไงมันเลยต่อไม่ได้ <laughs> นี่ฮะ ก็ลองดูเดี๋ยวผมลองแปะลิงก์ไว้ให้นะครับร้านที่ผมซื้อมาแล้วก็มีมอก.อันนี้ผมไม่ได้ขายนะครับผมไม่ได้ขายเองนะ ผมไม่ได้ขายเองนะซื้อมาใช้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูใครสนใจ เข้าไปเลือกไปเปรียบเทียบดูนะเอาร้านที่มันน่าเชื่อถือนะดูรีวิวนะที่สำคัญมีมอก.ด้วยนะครับ ต้องมีมอก.นะ โอเค ก็เพจรีวิวใช้จริงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับโอ้ตอนนี้แดดแรงมากผมนั่งถ่ายในกลางแดดเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับ เพจรีวิวใช้จริงมีอะไรที่น่าสนใจเป็นของที่ผมใช้จริงๆในชีวิตประจำวันเดี๋ยวผมมาแชร์ไว้ขอบคุณครับสวัสดีครับ